สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาใน topic ที่ว่า คนรอบข้าง เขาเป็นห่วงคุณเรื่องอะไรนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด ห้า เด็คนะคะ เลือกตามสัญลักษณ์ที่คุณชอบได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณที่เลือกเด็คที่หนึ่ง หรือสัญลักษณ์รูปยักษ์ตัวนี้นะคะ มาดูกันสิคะว่า คนรอบข้าง เขาเป็นห่วงคุณเรื่องอะไรนะคะ อาจจะมีคนข้างๆคุณแต่ว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้เสวนากันนะคะ โดยคุณไม่ได้รู้ถึงแรงปรารถนาดีของเขานะว่ามีอะไรบ้างที่เขาเป็นห่วงนะคะที่เขาเป็นห่วงคุณนะคะก็คือ ในเรื่องของความที่คุณมีความเอาแต่ใจตัวเองนะ ในบางครั้งการเอาแต่ใจตัวเองของคุณนั้น มันเลยทำให้คุณโดนอะไรหนักๆนะคะ โดนสิ่งที่มันจะเป็นบทเรียนไปให้กับคุณได้นะคะ เขาเป็นห่วงความที่คุณมีอีโก้สูงด้วยนะ คุณมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ คุณมีความต้องการที่จะให้มันมีมันเกิดมันเป็นอะไรก็ตามที่คุณอยากจะให้มันเปลี่ยนแปลงนะ แล้วคุณก็มีความที่เป็นตัวของตัวเองอย่างล้นเหลือนะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณเห็นคุณค่าในตัวเอง จะไฟจะอะไรกับใครมากมาย คุณก็ยังเห็นว่าสิ่งที่คุณคิดน่ะ มันใช่ มันเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ใครจะนินทาว่าร้าย ใครจะไม่เห็นด้วย ใครจะอะไรยังไงก็ตาม คุณไม่สนนะ เพราะคุณถือว่า คุณสามารถจัดจัดการเรื่องนี้ได้ คุณเอาอยู่นะคะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องท้าทายสำหรับคุณ มันจะยากเย็นแสนสาหัสขนาดไหน คุณเชื่อว่าถ้าคุณทำมันลงไป มันจะต้องได้ผลตอบแทนที่ดีนะคะ หรือคุณอาจจะไม่ได้อยากได้ผลตอบแทนเลย แต่คุณอยากจะทำมันนะคะ คุณอยากจะแสดงฝีมือ อยากจะทำสิ่งนี้ให้โลกรู้นะ ให้คนอื่นได้เห็นว่าคุณเนี่ยมีคุณค่าขนาดไหนนะคะ นั้นคนรอบข้างเนี่ยเขา เขาก็เป็นห่วงคุณนะว่าความคิดอันสุดโต่งของคุณน่ะ มันจะกลับมาทำร้ายตัวคุณเองนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อนๆ เจ้านายคุณ ใครก็ตามนะ รู้ว่าคุณเป็นแบบนี้ เขาก็เฝ้ามองคุณด้วยความเป็นห่วงนะคะ เขารู้ว่าเดี๋ยวประสบการณ์ชีวิตเนี่ย มันจะสอนคุณเองนะคะ เขา เขารู้ว่าตอนนี้เขาจะต้องปล่อยคุณไปก่อนนะ ปล่อยให้คุณเรียนรู้เป็นวันเป็นเดือนเป็นปีตามระยะเวลานะคะ ที่ ที่คุณจะสามารถที่จะเรียนรู้กับมัน แล้วคุณจะรู้เองนะคะ แล้วคุณก็จะสามารถรู้ได้ว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดเนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะ คนที่เขาผ่านร้อนผ่านหนาวมามากเนี่ย เขาก็ได้แต่ส่งใจเป็นห่วงคุณนะคะ อันนี้คือสำหรับคุณที่เลือกไพ่เด็กที่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่สองนะคะ ใน topic ที่ว่า คนรอบข้าง เขาเป็นห่วงคุณเรื่องอะไรนะคะ บางทีคุณก็อาจจะได้พูดหรือไม่ได้พูดให้เขาฟังนะ คนที่อยู่ข้างๆคุณนะ รอบๆตัวคุณที่เขามีความใกล้ชิดสนิทสนมกับคุณนะคะ จะเป็นญาติพี่น้อง เป็นเพื่อนฝูง เป็นคนรัก เป็นเพื่อนร่วมงาน หรือเป็นใครๆก็ตามนะ ที่คุ้นเคยกับคุณนะคะ บางเรื่องคุณอาจจะไม่ได้บอกเขา หรือบางเรื่องเขาอาจจะเฝ้ามองดูคุณอยู่นะคะ มาดูกันนะคะว่าเขาเป็นห่วงคุณเรื่องอะไรกันคะ เขาเป็นห่วงคุณนะคะ ในเรื่องของ อารมณ์ของคุณ นะ อารมณ์แห่งความ เบื่อหน่ายนะคะ คุณเป็นคนขี้เบื่อ แล้วก็คุณเป็นคนที่ มักจะสงสัยลังเลนะคะ ว่า จะไปทางไหนดี คุณเป็นคนที่ไม่ ไม่ค่อยจะฟันธงในเรื่องอะไรนะ เป็นคนที่สองจิตสองใจอยู่ตลอดเวลานะคะ อันนี้ก็ดี อันนั้นก็ชอบอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็เป็นห่วงว่า คุณ การตัดสินใจของคุณนะมัน มันจะโอเคไหมนะคะ บทที่คุณจะตัดสินใจนี่คุณ คุณก็ฟันฉึบเลยนะคะ คุณก็ไม่ได้จะสนใจอะไรนะ บทที่คุณจะตัดสินใจนะ แต่ว่าไอ้ช่วงที่เขาเป็นห่วงนี่คือเป็นช่วงที่คุณกำลังลังเล คุณอาจจะตัดสินใจในวินาทีวินาทีสุดท้าย ซึ่งทำให้เขา ใจจะขาดนะคะ ทำให้เขา ลุ้นน่ะ ลุ้นไปกับคุณว่า เอ๊ะ จะยังไงดีนะคะ คุณอาจจะเป็นคนธาตุลมก็ได้นะคะ เขาเป็นห่วงคุณในเรื่องของ การเริ่มต้นงานใหม่ของคุณ นะ การจับโปรเจกต์ใหม่ๆ การย้ายงาน การเปลี่ยนงานของคุณนะคะ เขากลัวว่า อารมณ์ของคุณเนี่ย การที่คุณย้ายงานเนี่ย มันอาจจะเกิดมาจากการเบื่อ การเบื่อหน่ายงานเก่า หรือว่าการตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำงานไหนดีนะคะ การที่คุณเลือกเนี่ย เขาก็ ดูว่าคุณ เลือกไปในทางที่มันจะดีกับคุณไหม มันจะเจริญเติบโตกับคุณไหม ทำให้คุณงอกงามขึ้นไหมนะคะ เขาเป็นห่วงในเรื่องการเริ่มต้นงานใหม่ของคุณนะคะ เขาเป็นห่วงคุณในเรื่อง การออกไปท่องสู่โลกกว้างของคุณนะ คุณอาจจะ เพิ่งจะ เปลี่ยนงาน เพิ่งจะ หาประสบการณ์ในเรื่องใหม่ๆนะคะ เขาก็ เขาก็เป็นห่วงนะคะ เป็นห่วงในเรื่องการทำมาหากินของคุณนะ ในเรื่องของ การมองโลกในแง่ดีของคุณด้วยนะ เขากลัวคุณจะถูกหลอกนะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีนะ เป็นคนที่ พูดจาดีมีเสน่ห์ด้วยนะ เป็นคนมีเสน่ห์ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเขามองว่าคุณเนี่ยมีอะไรก็ไม่ค่อยจะพูดนะ ไม่ค่อยจะบอก ไม่ค่อยจะเอ่ยกับคนอื่น คนรอบๆข้างเนี่ยเขารู้สึกได้นะคะ ว่าคุณเนี่ย มีความลับเยอะนะ คุณมีอะไรคุณไม่พูดอ่ะ คุณถือว่า มันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณนะคะ คุณก็ ไม่อยากจะไปบอกใครอะไรยังไงนะ ดังนั้นเขาก็กลัวว่าคุณเนี่ยจะ ตัดสินใจอะไรผิดนะ คือเขาอยากให้ อยากให้คุณมาปรึกษาเขาบ้าง หรือว่าพูดคุยอะไรกับเขาบ้างก็ได้นะคะ แต่ตัวคุณเองเนี่ยคุณเชื่อมั่นในศักยภาพของคุณนะคะ เชื่อมั่นในความสามารถ นะ คุณเชื่อมั่นในคุณงามความดีที่คุณได้ กระทำมันลงไปนะ คุณเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะต้องทำให้ชีวิตคุณเนี่ยประสบความสำเร็จ อีกทั้งการตัดสินใจอันเด็ดเดี่ยว หลังจาก การลังเลเลือกไม่ถูกมาแล้ว ในที่สุดคุณก็จะตัดสินใจได้ นะคะ อันเนี้ยคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ แต่คนรอบข้างเนี่ยนะสิคะ เขา เขากลับมองว่าเขาเป็นห่วงคุณนะ มีอะไรเขาก็อยากจะให้คุณ คุยกับเขาบ้างนะ เปิดใจกับเขาบ้าง บางทีเขา อาบน้ำร้อนมาก่อน เขามีประสบการณ์มาก่อนคุณ เขาอาจจะ บอกคุณได้นะคะ เขาไม่ได้ เขาไม่ได้อยากจะไปซอกแซกชีวิตคุณนะ เพียงแต่ว่าเขา ปรารถนาดีกับคุณ เขาหวังดีกับคุณนั่นเองนะคะ อย่าแปลเจตนาของเขาเป็นอื่นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณที่เลือกไพ่ เด็กที่สาม หรือสัญลักษณ์ หน้าดำตัวนี้นะคะ เรามาดูกันใน topic นี้นะคะ ที่ว่า คนรอบข้างเขาเป็นห่วงคุณ เรื่องอะไรนะคะ คนรอบๆตัวคุณไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่ เพื่อนสนิท หรือคนคนนั้นของคุณเพื่อนร่วมงานใครก็ตามที่มีความสนิทสนมคุ้นเคยกับคุณเนี่ยนะคะ บางทีเขาก็ไม่ได้เอ่ยปากนะ กับคุณบางทีเขาก็ เมียงเมียงมองมองอยู่นะ เรามาดูกันสิคะว่าเขาเป็นห่วงคุณเรื่องอะไรคะคนเหล่านั้น นะคะ เขาเป็นห่วงคุณในเรื่องของ การที่คุณ อาจจะอยู่ตกอยู่ในสภาวะของความทุกข์ใจนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ นะ มีฝันร้ายนะ มีอะไรมาหลอกหลอนคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ มืดแปดด้านหาทางออกไม่เจอนะ คุณอาจจะกำลังผิดหวังอกหัก เศร้าใจในเรื่องของความรักมาก็ได้นะคะ เรื่องนั้นมันทำให้คุณทุกข์ทรมานมากๆเลย นะ คุณ เป็นผู้ให้นะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณให้ใจ ให้สิ่งที่จะ support คนคนนี้ได้ แต่คุณไม่ได้รับผลตอบแทน ไม่ได้รับผลลัพธ์กลับมาที่ดีนะคะ ดังนั้นทำให้คุณ เครียดวิตกกังวลนะ คุณต้องการจะให้มัน เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่ว่า มันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ คุณก็เลยตกอยู่ในวังวนแห่งความทุกข์นะ คนรอบข้างคุณนั้นเขาเห็นนะคะ โดยเฉพาะ คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ คนที่คุณนับถือ นะ เขาไม่อยากที่จะให้คุณตกอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์นี้นะคะ เขาต้องการให้คุณเนี่ย ไปมุ่งมั่นตั้งใจไปโฟกัสกับงานดีกว่านะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นเจ้านายของคุณก็ได้นะ เขาเห็นว่า มันทำให้คุณซวนเซไปเลยนะ สิ่งสิ่งนี้ที่มากระทบใจคุณนะ เขาก็คอยเฝ้ามองอยู่นะคะ ใครก็ตามนะคะ จะเป็นพ่อแม่พี่น้อง ใครก็ตาม ที่อยู่รอบๆข้างคุณตอนนี้เขาต้องการ ที่จะให้คุณขึ้นมาจาก ขอบนรกนั้นนะ อืม เขาต้องการจะเยียวยาจิตใจคุณ เขาอยากจะบอกคุณว่า ให้คุณไปทำบุญบ้างก็ได้นะคะ ไปเข้าวัดฟังธรรม ทำอะไรก็ได้ ที่มันจะทำให้คุณจิตใจดีขึ้นนะคะ การที่ไปบริจาคทานก็ได้ให้กับคนอื่นนะ มันจะทำให้คุณฟื้นฟูเยียวยาจิตใจของคุณได้ หรือเขาอยากจะให้คุณลองเปลี่ยนสถานที่นะ ไปเที่ยวบ้างนะ หรือว่าย้ายไปซะจากสิ่งที่มันจะทำให้คุณเจ็บปวดใจนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาเป็นห่วงคุณนะคะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่สาม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณที่เลือกไพ่เด็กที่สี่นะคะ ใน topic ที่ว่า คนรอบข้าง เขาเป็นห่วงคุณเรื่องอะไรคะ มาดูกันนะคะว่า คนรอบๆตัวคุณอาจจะได้พูดจากันบ้าง ไม่ได้พูดคุยกันบ้าง นั้นเขารู้สึกกับคุณยังไง เขาเป็นห่วงคุณเรื่องอะไรนะคะเขาเป็นห่วงคุณในเรื่องของการที่คุณมีโลกส่วนตัวสูงนะ คุณมีอะไรคุณเก็บไว้คนเดียวนะคะ คุณไม่ค่อยจะไปขอความช่วยเหลือจากใครนะ คุณตัดสินใจคนเดียวตามคนเดียว แม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์อันยากลำบากนะ คุณก็หวงตัวนะ ทั้งหวงตัวทั้งไม่อยากจะให้ใครมายุ่งเรื่องของคุณนะคะ พวกเขาเหล่านั้นคิดว่า จริงๆแล้วเนี่ย พวกเขาสามารถที่จะ support คุณได้นะ ในเรื่องอะไรต่างๆที่คุณขาดแคลนนะคะ เขาสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้นะ เพราะว่าเขาก็เคยผ่านเหตุการณ์แบบนั้นน่ะ แบบที่คุณเคยเจอมาแล้วนะคะ ในบางทีดวงคนเราก็อาจจะขึ้น บางทีดวงก็อาจจะตกได้นะ ในช่วงที่คุณดวงตกเนี่ย เขาเป็นห่วงคุณนะ เพราะคุณจะเก็บตัว ปกติแล้วก็เป็นคนที่เก็บตัวอยู่แล้วนะ พอมาเจอสถานการณ์ที่โชคชะตาไม่ค่อยจะเข้าข้างคุณเนี่ย คุณก็ยิ่งเก็บตัวไปกันใหญ่เลยนะ เขากลัวว่า คุณจะคิดอะไร ที่มัน ในทางลบๆนะในทางที่ไม่ดีกับตัวเองนะคะ ความคิดด้านมืด จะมาเล่นงานคุณเขากลัวแบบนั้นนะคะ เขาต้องการที่จะช่วยเหลือคุณนะคนรอบข้างเนี่ยอย่างน้อยคำพูดดีๆนะคะ การ มอบสิ่งของสักเล็กน้อยนะคะหรือว่า ขนมนมเนย อะไรก็ตามนะ พาไปเลี้ยงอาหารสักมื้ออะไรก็ตามเนี่ยเขายินดีที่จะทำให้คุณนะ คือเขาอยากที่จะให้คุณนั้น หลุดออกจากบ่วงนั้นนะคะ อยากจะให้คุณกลับมาสดใสร่าเริงเหมือนเดิมนะกลับมาเป็นคนที่ มีความสุขในชีวิตเหมือนเดิมนะคะเขาต้องการที่จะ ใช้ประสบการณ์ทั้งหลายของเขาที่มีนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นใครเนี่ยอยากจะแลกเปลี่ยนกับคุณนะ อยากจะมาบอกคุณ อยากจะให้คุณรับ ความคิดเห็นของเขาไว้ เผื่อ มันจะเป็นแนวทางเป็นทางออกให้คุณได้นะคะ คุณจะได้ไม่ต้อง หลีกเร้นจากปัญหานั้นนะบางทีมันสามารถที่จะแก้ได้สามารถที่จะเผชิญได้ ถ้าเจอปัญหาแบบนั้นเจอเหตุการณ์แบบนั้นควรจะทำอย่างไรนะเขาก็อยากที่จะมาแชร์ประสบการณ์จากคุณนะ กับคุณนะคะมาแชร์ประสบการณ์กับคุณแต่ว่าเนื่องจากว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ มีความสันโดษนะ เขาก็เลยยากนะยากที่จะเข้าหาคุณเหมือนคุณตั้งกำแพงใส่พวกเขาเหล่านั้นนะคะแต่เขาก็แอบเป็นห่วงคุณอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่เด็กที่ห้านะคะ หรือสัญลักษณ์ไอ้มดแดงตัวนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะใน topic นี้ topic ที่ว่า คนรอบข้าง เขาเป็นห่วงคุณเรื่องอะไรนะคะ คนที่อยู่บ้านเดียวกับคุณพ่อแม่พี่น้องนะ หรือคนคนนั้นของคุณ เพื่อนสนิทใครก็ตามนะที่มีความคุ้นเคยกับคุณบางทีก็ไม่ได้พูดจากันนะคะด้วยความรีบเร่งอาจจะไม่มีเวลา หรือจากเหตุปัจจัยอะไรหลายๆอย่างนะคะ เรามาดูกันสิคะว่าคนเหล่านั้นเนี่ย เขาเป็นห่วงคุณเรื่องอะไรคะ เขาเป็นห่วงคุณในเรื่องที่มันมีเหตุการณ์อะไรที่ เกิดขึ้นกับคุณแบบที่ฉับพลันทันด่วนนะ มันเป็นเหตุการณ์ ที่ทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนนะคะ คุณตกอยู่ในเหตุการณ์อยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะ มันก็เลยเหมือนหาทางออกไม่ได้นะคะ คุณต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะกับอะไรนะคะ แต่ว่า เหมือนกับคุณ ไม่ได้รับความยุติธรรมนะ จากใครก็ตามที่อาจจะมีเรื่องมีราวกับคุณนะคะ เหมือนคุณถูกรังแกนะ คนรอบข้างของคุณก็รู้สึกเป็นห่วงคุณมากๆนะคะ เขากลัวว่า พลัง ด้านมืด ที่แฝงอยู่ในตัวคุณหรือในตัวของทุกๆคนมีอยู่แล้วนะคะ เขากลัวว่าพลังด้านนั้นน่ะ มันจะ ชนะพลังแห่งความดี ที่คุณมีอยู่พลังสีขาว นะคะ เขากลัวว่ามันจะเกิดเหตุอะไรรุนแรงขึ้นนะ เขาเป็นห่วงคุณมากๆนะคะ เขาเห็นว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะจัดการอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วนะในชีวิต แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ กระทันหันนะคะมันเกิดเหตุการณ์ที่กระทันหันที่ไม่ไม่คาดคิดกับตัวคุณนะคะ มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่มันเป็นสีเทาๆที่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ เขาเอาใจช่วยนะคะอยากจะให้คุณ สามารถจะผ่านเหตุการณ์ เหล่านั้นได้นะคะเขา รู้สึกว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่มีค่า เขามองว่า อีกไม่นาน เมื่อกาลเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะสถานการณ์เปลี่ยนไป คุณก็จะ สามารถที่จะยืนหยัดขึ้นมาต่อสู้ได้ นะด้วย คุณเป็นคนที่มี พลังอยู่แล้วคุณมี power คุณมีภาวะของ ความเป็นผู้นำนะคะ คุณมี พลังกายพลังใจ อันเด็ดเดี่ยว นะคะแต่ช่วงนี้มันทำให้คุณเป๋ซนเซไปได้ นะคะ มันอาจจะเป็นอะไรที่ มันเกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกของคุณมากๆเลยเรื่องนี้นะคะ มันจะไปเหนี่ยวนำคุณเนี่ยให้คุณรู้สึก ในทางที่ ไม่ค่อยจะดีนะมากๆนะคะ คนรอบข้างเนี่ยเขารู้ว่าถ้าคุณเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงด้วยนะ อารมณ์คุณจะถึงขีดสุดในทุกทุกเรื่อง นะ ที่คุณได้รับสิ่งเร้าสิ่งกระทบมากระทบคุณ โกรธก็โกรธสุดๆนะ รักก็รักสุดๆ เกลียดก็เกลียดสุดๆนะ เขากลัวว่าอารมณ์ด้านมืดของคุณมันจะกลับมาทำร้ายตัวคุณเองนะคะ เขาก็ เป็นห่วง นะคะ เขาเป็นห่วง เขาก็เอาใจช่วยว่าสักวันหนึ่งเดี๋ยวคุณจะต้อง กลับมายืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณจะต้องได้รับความยุติธรรมแน่นอนนะคะ เขารู้ว่าคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีด้วย นะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์ด้วย นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาเป็นห่วงคุณนะคะ คุณที่เลือกไพ่ เด็กที่ห้า สวัสดีค่ะ